วันหยุดยาวนี้ ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ ร่วมหลายหน่วยงาน สนธิกำลังจับหนุ่มลอบขนบุหรี่เถื่อน มูลค่ากว่า สองจุดสองห้า ล้านบาท
วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีอัษฎาวุธ ปันยารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ร่วมบูรณาการกับนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เผยว่าได้รับรายงานจากสายข่าวในพื้นที่ ว่าจะมีการลักลอบขนบุหรี่เถื่อน จากชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนในช่วงวันหยุด จึงสั่งการให้พันเอกพรรณศักดิ์ เพรียวพานิช หน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า ร่วมกับตชดหนึ่งสามสี่ สถานีตำรวจภูธร สังขละบุรี และฝ่ายปกครอง ตั้งจุดตรวจที่จุดน้ำกระเริก หมู่ แปด ตำบลหนองลู จนกระทั่งพบรถตู้ต้องสงสัย ยี่ห้อโตโยต้า ซึ่งต่อมาทราบชื่อคนขับคือนายไกรพลศักดิ์ อายุ สามสิบห้า ปี ขับผ่านมาในเส้นทาง เจ้าหน้าที่จึงเรียกให้หยุด และทำการตรวจค้นภายในรถ พบของกลางเป็นบุหรี่เถื่อนมากถึง สองพันห้าร้อย ซอง ซุกไว้ท้ายรถ ห่อด้วยถุงดำ มูลค่าความเสียหายกว่า สองจุดสองห้า ล้านบาท จากการสอบสวน นายไกรพลศักดิ์ รับว่ารับจ้างขนไปส่งที่จังหวัดชลบุรี โดยจะมีคนมารับต่อ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธร สังขละบุรี เพื่อดำเนินคดี และเตรียมขยายผลหาผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม วันหยุดยาวนี้ ทหารหน่วยเฉพาะกิจฝากเตือนว่า คนเยอะแค่ไหนก็ไม่รอด เพราะทหารตำรวจฝ่ายปกครอง บูรณาการสกัดเข้ม เตือนใครคิดลักลอบทำสิ่งผิดกฎหมาย เสี่ยงทั้งคุกทั้งค่าปรับ